ถ้ามาประเทศญี่ปุ่น และไม่ได้กินซูชิ ก็เหมือนมาไม่ถึงจริงๆ ใช่ไหมคะ EP นี้ไปกับดวงจะพาทุกคนไปกินซูชิสายพาน ที่มีสาขามากมายทั่วโลก และเป็นที่นิยมของคนญี่ปุ่น ที่สำคัญราคาถูกมากค่ะ เริ่มต้นที่จานละประมาณ 150 เยน ร้านนี้มีชื่อว่า kurasushi สาขาที่เรามาทานอยู่ตรงชินชัยบาชิโอซาก้า ร้านจะอยู่ที่ชั้น 2 kurasushi เขาจะเน้นให้เราบริการตัวเอง มาถึงก็ต้องกดบัตรคิวเพื่อจองโต๊ะ พอได้บัตรคิวก็ดูหมายเลขโต๊ะแล้วก็เดินไปนั่งเองเลยค่ะ แต่ละโต๊ะเขาก็จะมีผ้าม่านมาบัง ดูเป็นส่วนตัวดีนะคะ การออกแบบโต๊ะก็คำนึงถึงการใช้งานดีเลยค่ะ พวกโชยุ วาซาบิ ผงชา ตะเกียบ ช้อน ก็จะมีฝาปิดไว้ พอเราจะใช้ก็แค่หยิบขึ้นมา ไม่ใช้ก็เก็บกลับที่ ช่วยให้ไม่เกะกะดีนะคะ ส่วนวิธีการสั่งซูชิ มีทั้งแบบที่หยิบจากสายพานได้เลย แต่จะมีเมนูให้เลือกไม่มาก เน้นสั่งผ่านแท็บเล็ตที่โต๊ะ อาหารก็จะเสิร์ฟผ่านรางด้านบน ส่งตรงถึงโต๊ะเราเลยค่ะ แท็บเล็ตสามารถดึงออกมาสั่งได้ด้วยนะคะ ส่วนแก้วน้ำก็จะวางอยู่ที่ชั้นบน เราก็หยิบมาชงชาเขียวร้อนๆ ดื่มแก้หนาวกันได้เลยค่ะ และข้อดีของ kurasushi คือเมนูซูชิเขาสามารถสั่งแบบข้าวครึ่งได้ด้วยค่ะ ตอนนี้ท้องก็ร้องจอกๆแล้ว เรามาลงมือทานกันเลยค่ะ เริ่มจากกุ้งหวานเลยค่ะ ตัวใหญ่ดี ต่อกันด้วยทูน่านะคะ ต่อไปก็ฮามาจิ แล้วก็ปลาหมึกสด และอันนี้สกาลอปค่ะ เมนูนี้เนกิโทโร่หรือว่าทูน่าสับค่ะ ส่วนคนนี้ก็จะเพลิดเพลินกับเมนูปลาไหลของเขาตลอดนะคะ ระหว่างที่กินไปเขาก็จะมีกิจกรรมสนุกๆให้เราลุ้นกันด้วยนะคะ โดยเอาจานเปล่าที่เรากินเสร็จแล้วหย่อนลงไปในช่องนี้ เมื่อได้ตามจำนวนที่ต้องการ เขาก็จะมีกาชาปองหล่นลงมาให้เราลุ้นกันค่ะว่าคืออะไร มาดูกันซิว่าวันนี้เราจะได้อะไร แกะสิคะว่าคืออะไร <laughs> คือนี่คือสิ่งที่เราได้มา ตอนเรากินครบ 20อ๋อ นี่เขามีหลายแบบ
เก็บครบเวอร์ชัน
พอทานเสร็จ เราก็กดที่แท็บเล็ตเพื่อเช็คยอดได้เลยค่ะ จากนั้นก็เดินไปจ่ายเงินเอง เขาจะมีเคาน์เตอร์ตั้งไว้ เราก็เอาบิลเลขโต๊ะไปสแกน ยอดก็จะขึ้นโชว์ที่หน้าจอ เราก็แค่ใส่เงินลงไป เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่าเสียหายวันนี้ 5,370 เยน หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,250 บาทนะคะ ไม่แพงเลยค่ะ ถ้ากินในไทย มื้อนี้ก็น่าจะประมาณ 3,000 กว่า คุณภาพอาหารก็จัดได้ว่าสมราคานะคะ แล้วครั้งหน้าเพจไปกับดวงจะพาไปที่ไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะทุกคน บ๊ายบาย